วิจารณ์สนั่น ณวัฒน์พาคนดูดวง เฌอเอม มายืนยัน ดราม่าลั่นไม่ควรทำอาชีพนี้แล้ว โดยเรียกร้องประชาธิปไตยแต่ทำแบบนี้ วิจารณ์สนั่น ณวัฒน์พาคนดูดวง เฌอเอม มายืนยัน ดราม่าลั่นไม่ควรทำอาชีพนี้แล้ว จากกรณีดราม่าสนั่น เฌอเอม ชอยานุชซึ่งเคยประกวดเวที Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ ล่าสุดมาเข้าประกวดเวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ในฐานะ Miss Grand ลำพูน หนึ่งตัวเต็งในปีนี้ กลายเป็นประเด็นดราม่าหนัก เมื่อเจ้าตัวขอไม่ร่วมดูดวงในกิจกรรมของกองประกวด เนื่องจากเคร่งศาสนาคริสต์ กระทั่ง บอสณวัฒน์ อิศรไกรศีล สอนลักษณะถ้อยคำค่อนข้างจะแรง และยังมีการพาดพิงไปถึงเรื่องศาสนาต่างๆด้วย ก่อนสุดท้าย เฌอเอม น้ำปากลอกอ้อวางไหม จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาขณะที่บอสณวัฒน์ยังมีการไลฟ์ฟาดต่อในเรื่องนี้ โดยพบว่าได้เข้าไปถามสาวที่ระบุเป็นคนดูดวงให้ เฌอเอม เมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยบอกว่าเคยดูดวงให้ไพ่สำรับนี้เลย ดูจนหมดสำรับจำได้ น้องเขาน่าจะจำได้ ณวัฒน์ถามว่าแล้วทำไมวันนี้ไม่ดูมันเป็นกิจกรรม แสดงว่าไม่อยากให้คนอื่นรู้หรือเปล่า วันนั้นที่เราดูให้น้อง อยู่กันแค่เราขณะที่โลกโซเชียลแห่แชร์คลิปดังกล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นหมอดูเอาความลับมาพูดแบบนี้ได้เหรอ ตอนนั้นเฌอเอมอาจจะยังไม่เคร่งศาสนา โดยถล่มทั้งสาวที่เคยดูดวงให้เฌอเอม และวิจารณ์ณวัฒน์เรียกร้องประชาธิปไตยแต่กลับทำแบบนี้ อาทิยังไงสรุป รอฟังเองก่อนละกัน ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายละกัน แต่ก็อยากเคารพการตัดสินใจของเองจริงๆว่าคือไม่สะดวกก็คือไม่สะดวก มันไม่ควรต้องมาบังคับกันเพียงเพราะต้องเข้าสังคมหรือกิจกรรม ขีดกลางหมอดูไม่เคารพความเป็นส่วนตัวให้กับคนดูดวงเลยแบบนี้ยังจะยืนอยู่ในอาชีพนี้ได้อีกนานไหมคะ ควรที่เป็นคนให้ความไว้ใจกับลูกดวงนะหมอดูอะไม่ควรทำแบบนี้ ขีดกลางตอนนั้นอาจจะยังไม่เคร่ง แต่ตอนนี้ศึกษาศาสนามากขึ้น เคร่งมากขึ้นหรือเปล่า เป็นเรื่องแกติ ไม่เห็นมีอะไรน่าประหลาดใจ ขีดกลางเพื่อนมุสลิมเมื่อก่อนนางไม่คลุมผ้า แต่ตอนนี้นางคลุมผม ถามว่าทำไม นางตอบตอนนี้นับถือแต่ยังไม่ศรัทธามากนัก แต่ตอนนี้ศรัทธามากเลยอยากคลุม ฉะนั้นอดีตก็คือที่ผ่านไปแล้ว แต่ตอนนี้คือไม่ทำก็คือปัจจุบันนางไม่ต้องการ งายขีดกลางเคยฟังสำเองเมื่อสามปี แอมเป็น irreligion เองบอกว่าขอศึกษาศาสนาก่อนว่าจะเชื่อศรัทธาค่อยเลือกศาสนาสามปีที่แล้วนางก็ดูดวงได้ไง แอมเป็นคนที่ดูจะศึกษาอะไรแบบถึงแก่นด้วยไม่แปลกนะจะยึดมั่นไม่ดูดวงคนที่แปลกกว่าคนที่ป่าเท่ากับสอน ขีดกลางใครคิดจะไปดูดวงกับหมอดูคนนี้ คุณต้องทำใจไว้ก่อนเลยนะ ว่าเรื่องที่คุณดูดวงอาจไม่ได้รู้แค่คุณกับหมอดู ขีดกลางหมอดูคนนี้คือไม่โอเคสุด ไม่เคารพความเป็นส่วนตัว ไม่น่าทำอาชีพนี้แล้วแหละ ไม่งั้นพูดต่อไปทั่ว ขีดกลางถ้าตอนนั้นสะดวก แต่ตอนนี้มันก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วก็ได้ สิทธิส่วนบุคคล ทุกคนมีการเปลี่ยนเอเปลงค่ะ ตื่นค่ะซิส ขีดกลางมันคือกิจกรรม จุดออกค่ะเป็นทหารเขายังไม่บังคับศาสนาอื่นให้สวดมิลลิลิตรหรือใส่บาตรเลย ประชาธิปไตยที่พยายามเคมนี่ของประเทศไหน ประเทศสหรัฐหรือเปล่า ขณะที่ก็มีอีกมุมมองเห็นต่าง อาทิ เราสงสัยว่าก่อนที่จะมีกิจกรรมนี้ ทางก่อนต้องแจ้งก่อนไหมอ่ะ ถ้าแจ้งก่อน เราว่าเฌอเอมมีสิทธิ์ถอนตัวที่จะไม่ร่วมให้คนโหวตแต่แรกได้นะ ทำไมถึงไม่ทำ ถ้าไม่สะดวกควรบอกกองแต่แรกนะ มันก็แค่กิจกรรมคิดเยอะไปดูดูไปไม่เชื่อก็ปล่อยผ่านก็พอหรือไม่งั้นก็ไม่ต้องให้แฟนคลับโหวตให้เลย